10 ล่าง จับ หน่วยล่าง ดึงด้วยมาครบ 10 หน่วยล่าง สูตรใหม่ เหลือน้อยชุด อาจารย์แอ๊ดคารามายงวด 16 สิงหา 67 มาดูกันว่า จะเหลือสักกี่ชุด แต่ถ้าใครอยากได้ชุดเดียว ไม่ต้องไปดูมันแล้วครับ ไปที่นี่เลยครับสมัครที่รายปีเลยชุดเดียวมี นี่งวดก่อนนู้น36ก็ยังได้เต็มเต็มอยู่ครับ แต้มก็ยังได้ใน03งวดก่อนนู้นนะ นี่ งวดที่แล้ว วิ่ง1นะครับก็ได้41ได้410ได้แต้ม แล้วก็หลักพันแสนหมื่นพันไปซื้อรางวัลที่1หรือจะเอาไปเสี่ยง ชุด4ตัว หลักพันได้1กับ7หวยออก7041ถูกเต็มเต็มไม่ต้องพูดมากครับ มีเงินค่าสมาชิกแนะนำครับไปที่รายปีนู่นแต่ถ้าไม่มีหรือเป็นสิง สิงปืนฝืดนะชักไม่ค่อยออกนะชักอยู่ตั้งหลายงวดแต่ชักไม่ออก ขี้เหนียว ทะเลเรียกพ่อ โมเรียกพี่อะไรทำนองนั้นครับ ก็ไม่ต้องครับ สมัครที่รายเดือนอุดหนุน กับ YouTube ไปนะครับ รายเดือน กดที่คำว่าสมัครใต้คลิปวิดีโอนะครับ เดือนละ600 บาท กับเดือนละ 1,500 บาท 1,500 บาทก็จะมีน้อยชุดวัดดวงครับ น้อยชุดวัดดวง แต่ถ้าให้เจ๋งสุดๆ บีบสุดๆ รางวัลที่1ให้ด้วยก็ รายปีเลยครับคำเดียวเท่านั้น โอเคครับ อันนี้ไม่ยุ่งละมันไปแล้วไอ้นี่ โอเคแต้มไม่ใช่แต้ม มาจับคู่ล่างตัดด้วยครบ นะครับ มาดูกันนะ เหลือกี่ชุด หลังจากที่เราดูแล้วดูหลักสิบกันก่อนนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง หลักสิบ หลักหน่วย มาดูตั้งแต่ที่เราจะจับมันมานะครับ10ล่างงวดที่แล้วก็เข้านะ นี่ งวดที่1 1 4 6 9ออก91ครับ ลากลงไปครับ งวดที่10ก็2570ออก79มา7งวดที่13 9247ออก42งวดที่15 8136ออก89 16 4792ออก21 17 9247ออก46 18 9247คืองวดวันที่16สิงหา67แล้วก็หน่วยล่างงวดที่แล้วก็เข้า แต่งวดใหม่ไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่า มันจะไปติดสาวติดหญิงติดตัวเมีย หรือไปติดผู้ชายแล้วแต่มันนะ ถ้ามันไม่มาเราก็รู้เอง10หน่วยล่าง1ออก91งวดที่2 2580ออก85งวดที่5 3691ออก09มา9งวดที่6ออก43 3หลักหน่วยงวดที่7ออก79 9หลักหน่วย งวดที่10 9257ออก79 11 9257ออก17หลักหน่วยถูกต้อง12 60 0หลักหน่วย13 6 9 2 4ออก4 2 2งวดที่14 3 1 1หลักหน่วย ตัวต้มครับ15 3 6 9 1ออก8 9 9หลักหน่วย16 1 4 7 9ออก2 1 1หลักหน่วย17 6 9 2 4ออก4 6ยังถูกต้องอยู่นะ18 2 5 8 0หลักหน่วยนะออกอะไรเอ่ย เรามาจับด้วย จับ2คู่นี้ก่อน มันจะได้16ชุดนะครับดูสิชุดเต็มนะ ไม่เยอะนะครับ16ชุดแล้วนี่20 22 25 28 40 42 45 48 70 72 75 78 90 92 95 98มาตัดด้วยมาครบนะครับมาครบ มาครบชุดใหม่ อย่างงวดที่1ออก6 7มี6มี7เมื่อกี้บรรยายไปแล้ว นะเมื่อกี้บรรยายไปแล้ว คลิปก่อนหน้านั้น นี่ครับมาครบ ครบครับอย่ามาครบเดี๋ยวหัวทิ่ม นี่ แต่บางคนก็ครบจริงๆนะตะครุบ89มาครบ21มาครบ46มาครบ25 9 2 4 5 6 7 8มาครบ ตัดด้วย เนี่ยนะ16ชุดนะพอตัดด้วยมาครบ ป้าบก็ให้ นี่จะเหลือ12ชุด เดี๋ยวจะตัดด้วยแต้มอีกเหลือ1ชุด นะ แต่อยู่ในรายปีนะครับตัดที่นี่ไม่ได้ เดี๋ยวพวกรายปีรุมกระทืบอาจารย์นะ เล่นห้อยอีก12ชุดก็จะเป็น22 25 28 42 45 48 72 75 78 92 95 98 12ชุดเองครับ จัดไปครับใครถูกใจก็เอา ไม่ถูกใจก็เอา อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากได้ชุดเดียวก็ โน่นครับ รายปีได้เลยครับ ตรงนี้นะ แอดไลน์ไปที่ บางคนยังแอดไลน์ไม่เป็นเหรอครับ อาจารย์ปวดหมองเลย อุตส่าห์บอกว่าให้พิมพ์เบอร์โทรมาที่โทรศัพท์คุณใช้ไลน์ แต่เห็นพิมพ์บอกว่าหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ไม่มี สงสัยโดนระบบมันบล็อกนะเบอร์โทรนะ พิมพ์เบอร์โทรเป็นตัวหนังสือก็ได้อย่าง0นี่ก็พิมพ์เป็นตัวหนังสือให้หมดนะครับ พิมพ์เป็นตัวหนังสือให้หมดเดี๋ยวอาจารย์ จะไปแกะดูจะไปแอดไลน์ให้ดู แต่ถ้าพยายามแอดไลน์มันไม่ยากหรอกก็เพิ่มเพื่อนด้วย LINE ID แบบนี้ครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะโผล่หน้า ขึ้นไปทักทาย นะครับ เอารางวัลที่1ไปให้ด้วยนะ โอเคครับ เหลือ12ชุดนะครับ นี่คือล่างนะล่างล่าง ล่าง ดู นี่10ล่างจับหน่วยล่างดึงด้วยมาครบ10หน่วยล่าง งวด16สิงหาคม67ครับ ตามนี้ จะมี22 25 28 42 45 48 72 75 78 92 95 98โอเคนะครับ